สบายดีพี่น้อง สั่งเฝอพี่น้องเอ้ย เข้าฮ้านเฝอ แม่ค้าก็จักไปทางใดดอก เหลือแต่ลูกค้า สั่งเฝอมาให้อ้ายเพิ่นกับพี่นาง หลานชายน้อยเนาะ อยากกินเฝอว่าซั่น หวานเย็นก็อยากได้ เจ็บคอหลายมื้อแล้ว มีแต่เส้นเล็กบ่เฮ้ย มีแต่เส้นเดียวแต่ว่า
เส้นหมี่แล้วก็มาม่า
เส้น เอาเส้นหมี่ก็ได้ซั่นนะ หลานน้อยจะได้กินง่ายๆ แน่
เส้นหมี่ก็สองเนาะ
ปาดโธ่ หนทางขี้ไง่กุ้มพี่น้องเอ้ย โพดโพหลายนะ ทางบ้านนอกเฮา มีน้ำปั่น คือบ่มีอัน หวานเย็นก็มี
บ่ได้เห็นหวานเย็น
ลูกชิ้นไข่ปรุง มีเบิดพี่น้อง ได้หมากถั่วแน่ ฝากเพิ่น ให้เพิ่นตำ สิไปแปลงรถนำ มื้อนี้ตาหน้าบ่มี โอ้ย ขี่กลางคืนมืด มาฮอดเฮือนอ้ายแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้คนบ่อยู่ เขาเมือนา มาฝังหลังฮั้วเบิด สิได้ย่างเมือโนนสูงนั่นแหละบาดนี้ เอารถมาแปลงพร้อม เฮือนก็บ่ล็อก พวกนี้บ่อยู่เฮือนบ่ล็อกเฮือนเนาะ วัยรุ่น วัยรุ่น พี่นางกับลูกชายก็จักไปทางใด คือว่าอยู่เฮือน อยู่เฮือนอยู่ ตอนถามอ้ายมื้อเช้าว่าอยู่เฮือน เฮาจังมา ออกเมือนานำกันเลย ได้ก็ยังบ่ฮู้ หาเฮือนบ่ได้ล็อก หาเล่นบ่จักแหล้ว โทรให้หลานชาย หม่องใดนี่โทรให้น้องมอสโทรหาบอกพ่อมัน มันเข้ามาก๋วยเตี๋ยวว่ะ เฮาย่างออกไปบ่ฮอดได้ ไกลๆ พุ้น เขียดโม่มัน ป่นกบ ป่นเขียด แล้วบ่อนนี่นะ อ้ายนะเพิ่นสิเอามาปิดอยู่ ถ่าให้ยามฝนก่อน ก็ดีใจนำอ้ายเนาะ ได้ครบทุกอย่าง หมากถั่ว เตี๋ยว หรือเฝอเนาะ ไปใส่เนาะ สามแม่ลูกเธอนี่วะ เฮามามันก็บ่เห็นเฮามาก็นะ นอนเซยอยู่ ป่องเยี่ยมก็จักแล้วบ่ทันได้แล้ว ทันได้โทรไปถามให้ซ้ำ ใส่ให้มันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสียงรถมันมาแล้วบ่เนาะ สงสัยอยู่พี่น้องเอ้ย รถอีห้างเธอ บ้านเขาบ่ค่อยมีเน็ต บ่ค่อยแฮง สัญญาณก็บ่ดี ครัวน้อย พอดีเป็นตาแพงตอนนอกอยู่ สงสัยหลานสาวอยู่ รอลุ้นพี่น้อง โอ้ย หาว่าบ่เมื่อ
รถอ้าไปใช่ค่ะ
เอาไปซ่อม เออหลานสาวเฮาพี่น้องเอ้ยคิดว่าพ่อเธอสิดอก
ไปดิพี่น้อง
มาส่งอาแหน่
ส่งให้ใจ
เงินสูงพุ่นแหละ
มาเถอะ
เป็นหยัง หึ
นี่เป็น
เอาถั่วไปเสียบตู้เย็นก่อนปะไม่ใช่เหรอ จะมาเอาก๋วยเตี๋ยว พากันเมื่อบ่สุคนเมื่อหน้าน่ะ
เหนื่อยแล้วบไดมือ
ประชาสนะ คือบ่เห็น
พูดเด้
ห้องดูหะ
แม่
จะคือมาหาอาใช่ไหม
แม่ มาพี่
เฮาแล้วมานั่งถ่าแต่หึงแล้วแม่ใหญ่อ้วนนี่
เราบ่เห็นจ้ะ
เออยายเฒ่านี่ หลานสาวมาหน้าน้ำพอเพิ่น มันสะพอคุณละหัวปะยัง มันใส่พอคุณละหัวบ่เฮ้ย จะคนคุณละหัวน่ะ อุ้ย ได้ฟ้าสลายโจรมาให้ พี่นางนำ ยาฟ้าสลายโจรเลยพี่น้อง ถ้าเป็นกินแก่อัน ไอแก่ยังไงดี หากนมาหอดมาว่านให้น้องเมย์ ส่งมาจากสุรินทร์พู้น มาแล้ว
เราบ่มาค่ะไปนั่งถูกบกอยู่ค่ะ
เออให้เราอยู่หันแล้ว สั่งเรา จะคนกับคนงานนะ
ชอบจ้ามันบอกเลย
ตามน้ำเธอ ไปใส่พอคุดรักหัวพี่น้องเลย หลานสาวแม่อ้วนก็ไปนั่งเล่นเพิ่นเลยบ่ต้องมาดอก อันนี้ไว้ให้เรากินนั่นเช้าซองแรงซองเด้อ นะ
อย่า
ยาแก้ไอนะ
อืม
มาซอยพอคุณละหัวคืออยู่บ่
ยิงสั้นจะบูดบอล
อืม
ว่าต้องมีแต่เม็ดยาวๆ ไป
ไป หันขาเด้อ
เอาขอ
เอาหมวก
ขอบอกให้ไปซื้อ
ซื้อหยัง
ไปซื้อเอ็มร้อย
เออจะแล้วอะ มายืนมาหลดด้วยหันลอย
เราบไดบอกเขาไปซื้อหาไปซื้อนะ
ฮะ
เราบอกให้ไปซื้อนะ
เดี๋ยวหนามาดูหะ สีมันลอยไปให้คนงาน
อืม
ไปพี่น้องเอ้ย หลบในใส่อะไรอ่ะพี่นาง ห่วย แม่ใหญ่อ้วนพี่น้องเอ้ย โพดโพ ยาลูกยา
จ้า เงิน
สบายดีป้าลุงนะแม่ เขาเจ้าอยาก เร็วๆๆ
สบายดีนะ
ทุจ้า ไว้ให้แม่จะกินเด้อ โดย โดยใช่ไหม โดย กินบ่ได้ ให้แม่เจ้ากินนะลูกเด้อ ให้แม่เจ้าเด้อ ตู้ซาก่อน ไปให้แม่เจ้านะคะ คนละ 10 บาท มันแม่นบ่ เอ็มร้อยกันนะ ไว้ให้แม่ ให้แม่เจ้ากินลูก
สบายดีป้าลุง เออ
จ้า
จ้า
แล้วเบิ่งย่างมาแต่หัน สิไปอยู่บ่ อายหยัง อยากกินอยู่นะฮะเนาะ อยากกินอยู่นะฮะ
บ่ไปดอก
ไปหยัง เออ แล้วแต่เธอเนาะ อย่าใส่บักมอดมาหับ เออ เดี๋ยวหัน ออกเมือน่ะ โทรให้บักมอดมาหับอาเด้อ เออ หับอยู่หันรถสอบมาแหละ ไม่ใช่ยางปัญหา อย่าลืมไหน อัน บ่ กินบ่ได้เด้อนี่เด้อ
จะแป้งอ่ะ
เออ กินบ่ได้ลูก กินบ่เบิ่ง มาหามจะลงมาหาแม่มา อาจะลง เอาไปให้แม่จะ ยาแก้ไอเด้อ ของอา แม่จะกินยาของ
เอ้ย แม่กินก่อน แม่จะหาย แม่กินก่อน
ให้แม่จะกินก่อน แม่จะไอนะ แต่สมมติลืมถ้วยลืมบ่วงอีก อ้าว พอเบิด พอเบิดร้านเอ้ย ใจหนึ่งก็อยากกินเมืองอยากกินย่าง ใจหนึ่งก็อยากมาส่งก๋วยเตี๋ยวพ่อ เอาลง เอ้า คือว่าเขาบ่ได้ไป คือมาบ่เห็นไผเฮาว่ะ เอาแล้วว่ะ ย่างมาบังหึงแหละ
ย่างไปนำบักมี มีอัน มีอุบไป
ไปนำอยู่ไสน่ะ
เนี่ยเธอเขา
เออ
ซักผ้าห่ม ซักอะไรอย่างแหละแล้วก็ซักเสื้อ อ้ายจับไปใส่ ตัด ไปตัดพื้นดำดำ มีแต่ลีน ยาลูก ยา ยา
มันคิดว่าขนมฮ้อนนะฮะนะ
เออ มันจะว่าขนมฮ้อน
บ่แม่นบักหล่า เฮาขึ้นมามันก็บ่แนวเห่านะ หมาก็นอนเซยอยู่
บ่ อีน้ำตาลเหรอ เอิ้นชื่อมันก็จะเอานะ
น้ำตาล น้ำตาล เออ ไผไปเอาฟืนน่ะ
ข่อยแล้วไปเอา
ไปกับไผ
ไปเยี่ยม
รถไผน่ะ
แกใส่ล้อ
คือบ่โทรหาไปเอาฟืนก็สิไปเอาซอยดอก เอาทางใด
ฟืนมันเขาตัดยังๆ อยู่ มีแต่โดดใหญ่ๆ หามาบ่ได้
เออ ต้องใส่รถไถบ่
ต้องใส่รถไถ แบบว่าซื้อใหม่เขาเจ้าแล้ว เฮาก็อยากจะพื้นมาดังอะ
ตัดเป็นท่อนๆ ไว้ เขาตัดได้แล้วแต่ว่าไม้นะ
เอาไว้เด้อ ไว้ เอาไว้ ไว้ ไว้ ไว้
เดี๋ยวนี้ลูกเด้อ ของอา อ้าย ไม่ใช่ยะ เอาไว้ลูก เอาไว้
เอาไว้ ไว้
เล่นบ่ได้ เล่นบ่ได้ แล้วมันเบิดคุณ สร้างมันน่ะ แดดอีหลีรอพี่น้องเอ้ย
มันมื้อฮ้อนได้บัดนี้ มันมื้อสิฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วมื้อสิได้เห็นไฮ่เห็นนาแล้ว
จักหน่อยก็เดือนหน้า เบิดเดือนนี้ก็ได้เฮ็ดนาแล้ว เดือน 6 ตกกะแล้ว ตามเคยแล้ว
ออกไฮ่ออกนา ไก่น้อยเพิ่น
ตกมุ้งแล้วบาดนี้
สุสานค่ะ โอ้ย
ถูจ้าเลยนะ ถูจ้าก่อน
ถูจ้ากัน ถูจ้ากัน
จ้าก่อนนะ ไว้ ไว้
ไว้ นี่ใส่มา ข้าวโพดอันยาให้มาเสิร์ฟเบิดแล้วลูก ยัง ห้องอาดูค่ะ
เอิ้นยังเอิ้นอา
ห้องอาก่อน
อาเด้
อาก่อน แม่ ย่า เน่ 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 คือบอกเมือนาน้ำพ่อมึงเหรอ
เอ๊ะ
ลาเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ย่างเมือละบาดนี้ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี